สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาอยู่กับ ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้นะครับเนาะอยู่กับตลาดนัด บ้านหนองบัวใหญ่ตำบลหนองบัวใหญ่อำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมินะครับพี่น้องเด้อตรงกับเช้าวันพฤหัส ที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้อง ตลาดนัดแห่งนี้ก็เป็น ตลาดนัด ขนาดกลางพี่น้องขนาดกลาง เพิ่นเปิดทุกวันพฤหัสกับวันอาทิตย์เด้อพี่น้องเด้อก็มีงัวเลี้ยงงัวขุน งัวงามครับเขาเป็นตลาดนัดชุมชนครับพี่น้องกับไทยบ้านกับมาหาซื้อหลายอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ไทยบ้านกับมาหาซื้อกันหลายอยู่กำลังเข้ามาครับ ไปถ่ายเบื้องข้างในถามราคาเบื้องว่าจะเป็นยังไงครับราคางัวเลี้ยงงัวขุนนะพี่น้องเด้อ ครับ
ไอ้พวกเล่นน้ำให้สองหมื่นพัน
พ่อพ่อโจร
ก็ได้มันบอกไอ้มันจะถ่ายเถอะเราผมไม่ถ่าย
พ่อรวย
โอ้ยไม่ขาย
พ่อโจร
ครับ
พ่อรวยไหนอยู่ไหนของพ่อ เอา
อ๋อผมไม่ขายหรอก
กำลังต่อกันอยู่
ผมได้ทุนคืนผมได้ทุนคืนผมไม่ขายหรอก
เอาว่าดีๆก็จะ
ฮะ
เออเออเอา
เอาสามพันกันเอา โอ้ยมันไปขึ้นอยู่กับจานหลังมันไป
นี่นี่นี่ของพ่อ
นี่จานหลังเจ๊แสนที่ยาวเป็นทุนรถไฟเนาะ
ใส่เนื้อใส่เนื้อครับ
แต่ตัวนี้เอา ขายไม่ได้ไม่มีกำไร ไม่มีกำไร เอาเอาค่อยสองหมื่นพันมันขายไม่ได้ เข้าใจอยู่มันขายไม่ได้มันไม่มีกำไร เอ้ย ที่เป็นพูดกันบ้างกันไหมเนาะคนกันเองเนาะคนอยู่กันกินกันเนาะ แม่มันไม่ใช่น้อยยาวก็ยาว โอ้ย
เรื่องดีครับเนื้อดี
เอาอย่างเงี้ยมันเป็นละคุยมาอันที่ไหนมา
นี่
ไอ้สองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่เนาะ
ครับ
อ๋อเอาบอกเบอร์ดูพ่อจำเบอร์ได้ไหม
ศูนย์หกสอง
ครับ
สี่สองหนึ่ง
สี่สองหนึ่ง
ห้าหกสองสี่
ห้าหกสองสี่พ่อ
พ่อโจร
พ่อโจรเนาะเดี๋ยวก็รวย
ครับเดี๋ยวก็รวย
เอาวันนี้พูดภาษาอะไรวะเนี่ย
ภาษา
ภาษาโคราช
ภาษาเชียงภูมิ
หรือภาษาเด็ดตะลง
เชียงมนุ
<laughs> เอาว่าขอบคุณครับผม โอ้สองหมื่นสี่นะพ่อเนาะสายอ้วนสายขุนสายเนื้ออะไรเนี่ยเอา ตัวบักใหญ่เลย มันมีลูกบ่นี่พ่อ เอากำลังต่อกันอยู่ครับ
ไม่ได้ก็ต้องซื้อแล้ว เฮ้ย
สองหมื่นสี่ครับสองหมื่นสี่โทรหาเรานะครับเด้อของพ่อโจรครับ
ซื้อรถ
นี่ครับสายเลี้ยงครับสายเลี้ยงเล็กๆราคาประหยัด ซื้อกันไปแล้ว ซื้อก็เจ็บก็เลี้ยงพี่น้องเด้อไทยเบิ้ง พ่อกับห้อยเกียรติห้อยเหลี่ยอยู่จัตุรัสเนาะมือนี่เนาะเอาอีกแล้วเอฟซี
ได้ของแปลกมาเบิ่งดู <laughs> มีแต่ของแปลก
โอ้ลูกคอก
ของแท้
ได้ลูกคอกของแท้มาตัวเนี่ย ห้อยเหลี่ยจะไปเอามาใส่ลูกคอกเนี่ย เป็นแม่ลูกเนี่ยห้อยนี้
จ้า
นี่ตัวผู้ตัวแม่เนี่ย
ผู้นี่ผู้อันนั้นอันนั้นแม่มันอยู่ข้างหน้าเนี่ยจ้ะอีบักสีแดงอ่ะ
โอ้
ที่แม่มันอันนี้อีนี่ท้องจ้ะ
อืมหลายเท่าไหร่เนี่ย
อันทำคนนั้นพุ่นเด้อเขาไปพุ่น
อืมอืม
คนนี้มันก็รู้
เออคนนี้คนนี้พอลูกมาน้ำกันซื้อ
จ้ามาแบบ
มา มาเก็บเงินเดี๋ยว
จ้า
อืมเอาเอาเดี๋ยวก็ได้ขายดอกนะเพิ่นเบิ้งอยู่พุ่น
เพิ่นว่ามันท้องอ่ะท่านยังบ่รู้ว่ามันท้องได้จังเดือน
สวัสดีครับนายห้อย
ครับ
ครับพี่ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้นายห้อยเด้อ
ครับ
ครับผมวันนี้นายห้อยได้อะไรมาเอ่ย
แม่ลูกครับ
นายห้อยชื่ออะไรก่อน
ตารัดครับ
นายห้อยตะลัด
ครับ
ครับ แม่ลูกเนี่ย
ครับ
โอ้เป็นลูกตัวเมียเนาะ
แม่ลูก ลูกตัวเมียครับ
ลูกลูกเขามีตัวไหนนะลูกมีพ่อไหมหมายถึงว่ามีมีประวัติไหม
จักไอ้ เขาทับตัวไหนมาเนี่ยครับ
ไม่รู้เนาะแต่เป็น
ครับ
แม่แม่เขาทับยัง
แม่ ยังที่ยังนะครับ
อืมหัวโล้นน้ำนอ
ครับ
สูงหลายวันนี้เหรอแม่
ประมาณ
ร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบมีเนาะ
ครับ
อืมเอาเปิดอะไรนะห้อย
สามสิบสามห้าร้อย
โอ้สามหมื่นสามห้าร้อย
ครับ
อืมถ้าพอซื้อพอเปิดอยู่ได้เนาะ
ครับ
อืม
ลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมียด้วยลูกก็สีแดงดีเนาะ
ครับ
ลูกลูกคักๆด้วย ลูกสีแดงดี ต่อได้อีกอยู่เนาะ
ครับต่อได้อยู่
ไปส่งเด้ไปส่งเด้
โอ้
ส่งอะไรจักโล ราคานี่
โอ้ราคานี่ส่งไม่ได้ครับ
ราคาที่ส่งไม่ได้เนาะอ่าโอเคถ้าส่งก็ต้องบวกราคารถส่งอีกเนาะห้อยเนาะ
ครับ ครับครับ
อันห้อยบอกเบอร์พี่นะอ่ะ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
หนึ่งหนึ่งห้า
หนึ่งหนึ่งห้า
เจ็ดสี่ศูนย์สาม
เจ็ดสี่ศูนย์สามในห้อยยังก่อน
นายห้อยรัดครับ
ในห้อยรัดเนาะบ้านอยู่ไหน
ครับ บ้านอยู่หนองอีหลอนครับ
น้องอีหล่อบางนิดลงเนี่ยโอเคเอาเอาครับครับพอได้ขายครับในห้อยเด้อ
ครับแบบนี้นรงค์ ครับ ครับ
ช่องพี่เด้อพอเพียงเลี้ยงตัวได้กลับไปดูได้เลยครับผมจะลงให้
ครับ ครับ
สามหมื่นตัวเดียวก่อน
สามหมื่นสามพันห้าร้อย
สามหมื่นสามพันห้าร้อยเนาะอ่าครับผมเนี่ยเอาถ่ายละเอียดอีกทีนึงครับ ลูกกับงามนะครับ ลูกคน เป็นแม่ลูกแรกเนี่ยเนาะ
ครับ
แม่ลูกแรก ลูกกับงามด้วย หนังหนาดีที่บ้านมีเยอะไหม
เดี๋ยวอยู่แม่ลูกนี่นะครับ
อืม ครับเอาเบิ้งแม่เขาครับเบิ้งลูกอีกทีนึง นี่ครับแม่เนี่ยแม่เขาครับ ของหอยรัดครับพี่น้องเด้อบ้านหนองอีหล่อบำเพ็ญนรงค์ครับ สามหมื่นสามพันห้าร้อยครับโทรหาเราครับผมขอบคุณครับน้องห้อยครับขอให้ได้ขายครับ ครับวันนี้บรรยากาศคึกคักพี่น้อง ก็มีนายห้อยเวียดเพิ่นเข้ามาซื้ออยู่ได้พี่น้องเด้อมาหาซื้อหัวอ้วนหัวใหญ่คือกันครับหลายคนอยู่ เห็นอยู่เมื่อกี้เนี่ยครับผม เอ้าได้อย่างมาแล้วพี่
ครับผม
ครับ ถ่ายบรรยากาศได้เบิ้ง อันนี้ของใครเนี่ย ของพ่อเนี่ย
เอาคนนี้ครับ ถูกกินดอกครับ
เท่าไหร่
เก้าพันลง
อืม
การการเขายูทูบเขาบอกก็ไกลๆก็ได้จ้ะ เก้าพันเก้าพัน ถามไกลๆมาเลยครับ เก้าพัน
เก้าพัน
เฉยๆรุดได้อีก
รู้จะไหลไหม
รุดได้อะ รั่วรุดได้ จำหาร้อยเด้อ โอ้มันจะขายอยู่เนี่ย ราคามีซื้อกันได้ไปเลยโอ้ย เก้าพันเก้าพันก็ ได้ได้ ตัวไหนเหรอ ทุกวันนี้มันไม่ได้ดอกขาดทุนมากเลยมันรู้
เป็นของไว้เก้าพันนะพี่น้องเด้อเนี่ยตอนนี้ราคาห้องครับต่อได้อีกอยู่ เอาฝากเบอร์เนี้ยหามีคนจากได้น้ำ
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
สามห้าห้า
สามห้าห้า
เจ็ดหกศูนย์สองครับ
เจ็ดหกศูนย์สองในห้อยอย่างครับผม
ในห้อยเลิงครับ
ในห้อยเลิงที่บ้านมีไหม
ไม่มีครับตัวเดียวเหลือตัวเดียวแค่นี้ครับ
เดี๋ยวเจอแค่นี้เนาะเอาไหมตัววันเนี่ย
เอามาสองตัวขายตัวหนึ่งแล้วเหลือตัวนี้ครับตัวนี้ครับ
ขายไปแล้วอ๋อครับครับเอา
เก้าพัน
ครับอยู่กันในห้อยในห้อยสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ในห้อยได้แม่ลูกมา
ครับแม่ลูกครับ
แม่ลูกเป็นลูกตัวเมียเนาะ
ลูกตัวเมียครับ
อืมเป็นลูกแรกว่ะ
ลูกแรกครับลูกแรก
อืมลูกแรก ลูกเขาตัวไหนเนี่ยพ่อเขาอะ
ลูกอันดามันเลย
ลูกมีมีใบน้ำจี
มีใบครับใบหลอด
โอ้ โอ้อันดามันใบหลอดแต่นี่เขา ไม่ได้อาบน้ำแล้วนี่เนาะ
ครับยังไม่ได้อาบน้ำครับ
เออขันอาบน้ำก็สวยอยู่เนาะ
ครับผม
คอกมันฝนมาตกเนาะ
ครับผม
ตัวผู้โอ้หนาดีตัวเนี่ยเอาเปิดเท่าไหร่เนาะ
สองหมื่นครับ
เปิดสองหมื่นถ้วนเนาะ
ครับผม
มีใบน้ำเนาะ
ครับผม
อืมเอาบอกเบอร์ให้ไอ้เนาะเดี๋ยวจะ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสี่หกห้า
หนึ่งสี่หกห้าในห้อยยังครับผม
โจครับ
ในห้อยโจเนาะเอาขอบคุณครับผมในห้อยครับเดี๋ยวถ่ายให้สองหมื่นถ้วนเนาะ
ครับผม
ต่อรองได้เนาะ
ครับผม
อืม ลูกก็ได้ประมาณ
สี่เดือนห้าเดือนครับ
อืมเนาะประมาณเนาะแดงดี เอาไปก็เดี๋ยวแม่กระทับอีกเนาะนี่เนาะ
ครับผม
อืม สองหมื่นถ้วนเนี่ยครับต่อเอาได้อยู่เด้ต่อได้อีกเนาะ แข้งขาดีเนาะมีตำหนิอะไร
ครับ
อืม เอาน้อย เอาในห้อยขอบคุณนะครับนะขอให้ได้ขายครับผม
ครับ
ครับจะได้มาโทรหาเรานะครับเด้อห้อยโจบ้านอยู่ผมเนี่ยตะลงเนี่ยบอกเหรอ
อยู่โคราชอำเภอเมืองครับ
โอ้อยู่โคราชเลยเนี่ยมาจากโคราชนี่เนี่ยโอ้เอามากี่ตัวแล้วเนี่ย
ครับผม เอามาสองแม่ลูกเลยครับ
สองตัวนี่นะ
ครับผม
โอ้เอาเอาครับผมขอได้ขายครับ ตื่นแต่เช้าเลยเนี่ยมาแต่เช้าเนี่ย
ครับผม
อืม สวยเลย เนี่ยครับแม่เขาแม่สวดลูกสวยเนาะน้อยเนาะแต่ไม่ได้อาบน้ำอยู่
ครับผม
เอาน้อยขอบคุณครับผม สองถ้วนอ่ะ ครับมื้อนี้มาอยู่ จัตุรัส
ครับผม
ตลาดนัดหนองบัวใหญ่พ่อกับคุณพ่อบุญถึง
ครับผม
อ้าวครับผม
ให้ผลถึงเงี้ยครับ
งัวงาม
เงี้ยน้อย
<laughs> เอาคุณพ่อ
ครับผม
พ่อกันอยู่ตลาดตลาดนัดบ้านหนองบัวใหญ่เนาะ
น้องผู้ใหญ่ครับ
จัตุรัสเนาะวันนี้เนาะ
ครับผม
เอาคุณพ่อได้งัวงามปาด
ครับได้แม่นางมาสองตัวครับผม
แม่สาวโอ้สูงหลายไปไหนเนี่ยพ่อ
แม่สาวครับ เอ้าตัวนี้ผมซื้อว่าจะร้อยเขาร้อยห้าสิบไปด้วยครับเนี่ย
เนาะมีอยู่เนาะ
ครับผม
ครับอืม
มีร้อยห้าสิบครับตัวนี้
หัวหัวโล้น
หัวโล้นครับ
ธรรมชาติ
ปอดแตงมากครับผม
เออคนละแตงมา
ครับหัวโล้นแตงมากครับ
ครับแม่สาวเนาะผิวมันเปียบเลยเนาะพี่เนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับผม
เอาเปิดราคาด้วยเนี่ย
ราคาตัวนี้ผมเปิดเศร้าหาหาร้อยครับต่อรองกันได้ครับ
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยอ่าครับผม
ครับผมเป็นราคาเปิดครับ
อืม มันได้จากเดือนเรานี่คือพ่อประมาณจากปีปี
เอ้าสิบเก้าเดือนเขาเขาแล้วยี่สิบเดือนครับ
ห้วย
จะทับแล้วครับเนี่ยความเหมาะสมครับ
ไปไปรอทับตัวเนี่ย
ตามแมนล่อครับ
อืมหางดีตัวเนี่ยหางยาวพุ่นละเนาะอยู่พื้นเลยแข้งขาดี
หางเงาดีเลือกดีครับแข้งขาดีครับผม พวกหางไง
กวงหางใหญ่ สูงหูบดเนาะ
ครับผมบด
น้ำตาลนี่เดียว
อันแม่สาวน้อยห้องหมื่นพันครับเนี่ยต่อได้ครับผม
สองน้ำตาลเนี่ยห้องลงลองหมื่นหมื่นพันเนาะ
หมื่นหนึ่งพัน
โอ้เนื้อหนังเพิ่นมาหลายแล้วเนาะ
เนื้อก็ได้เลี้ยงก็ได้ครับผม
อืมเนื้อหนังเพิ่นมาหลายแล้ว
หัวโล้นครับทำกันตัวนี้
หัวโล้นอีกต่างหากหัวโล้นคือกัน ไปเก็บก็ได้เนาะพ่อเนาะนี่เนาะ
ได้ครับได้ได้ทั้งสองอย่างครับ
เป็นราคาห้องราคาห้อง
ราคาห้องให้ต่อครับผม
หนึ่งหมื่น
หนึ่งพันบาท
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเนาะ
ครับต่อรองกันได้ครับตัวเมียนี่ก็ดี
ตกลงกันได้อีกโอ้เนื้อหนังก็ดีเนาะ
ครับผม
เอาคุณพ่อบอกเบอร์แนว
อ่าเบอร์นี่ว่ามันถึงนี่ศูนย์หกสาม
ครับ
เจ็ดแปดศูนย์
ครับ
สองแปดสี่หนึ่งครับผมนะ
ครับอีกเบอร์หนึ่ง
อีกเบอร์หนึ่งก็ศูนย์แปดห้าหกสามเจ็ด
ครับ ครับ
หกเก้าห้าหนึ่งครับผม
ครับผมเอาคุณพ่อขอได้ขายนะครับเด้อขอบคุณครับผมขอได้ขายครับมันๆครับผม
ครับผมขอบคุณหลายๆครับนะครับผมครับ ครับผม
อืมนะครับ
ตัว
งามๆครับเนี่ย
ครับผมงามเป็นตะเบิงครับ มันจะเลี้ยงก็เหมาะสมกับการเอาไปเลี้ยงราคาเบาๆเนี่ยทุกคน
ส่วนเขาให้พ่อเป็นเชือกเป็นปอแล้วเนาะเนี่ย
ครับเป็นเชือกเป็น
อ้าวครับวันนี้กลับมาอยู่กับพ่อของคุณพ่อตาน้อยครับ
ต้องหนาวเลย
พ่อของตาน้อยแล้วก็มาอยู่กับตลาดนัดบ้านหนองบัวใหญ่นะครับเด้อมื้อเนี่ย มาพ่อกันอยู่ตลาดนัดหนองบัวใหญ่เราพ่อตาน้อยเราได้มาแม่ลูก แม่ลูก เอาเอาเอาทีละตัวก่อนเอาตัวนี้เอาแม่ลูกตัวนี้ก่อนพ่อ
เอชเคน่ะเอชเค
เออตัวนี้ของแม่
เอชเค
โอ้ตัวนี้ในท้องเดี๋ยวครับแม่พ่อ
บอลูกมันตัวนี้
โอ้ลูกตัวนี้เห็นตะไหลท่าอยู่เนี่ยอันนี้พ่อเขา
บอ
เอส เค สามหนึ่งเนาะ เค เอฟ สามหนึ่งนี่เค
เค เอฟ เคเอฟสามหนึ่ง
เอฟสามหนึ่งครับนี่นี่ลูกเขานะครับเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
อันนี้แม่เขาเนาะแม่แม่แม่ไปทับยังไงเหรอ
ยังไม่ครับ
อืมแม่ให้ทับอ้วนดีเนาะ ลูกได้จากเดือนแล้วนี่เหรอ
ลูกที่หก
หกเดือนอันนี้เปิดตัวไหนพ่อ
เปิดไว้ยี่สิบหกห้าร้อย
สองหมื่นหกพันห้าร้อยตัวนี้ได้ที่ไหน
ตัวนี้เปิดไว้ยี่สิบสี่ห้าร้อย
ตัวนี้ ตัวนี้สองหมื่นสี่พันห้าร้อยหัวหลุนพร้อมเนาะอันนี้แม่นี่ลูกเขาตัวนี้เห็นบ่
ครับเอ็นอันดามัน
ตัวแม่คือกัน
ครับ
ลูกนี่อันนี้พ่อเขา
อันดามัน
อ่าตัวนี้คือตัวนี้นะครับเจ้าอันดามันอ๋อตัวนี้เปิด
อันอันดามัน อันดามัน
สองหมื่นสี่พัน
ห้าร้อย
ห้าร้อยเอาเบิ่งรายละเอียดทีนึงครับนี่เนี่ย
ของเขาสวยกว่านี้มัน
นี่เดี๋ยวพอตาน้อยเอาพอตาน้อยบอกเบอร์ก่อนเนาะเดี๋ยวจะได้ผมไปทางคุณ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
ห้าสามเจ็ด
ห้าสามเจ็ด
หนึ่งหนึ่งสามแปด
หนึ่งหนึ่งสามแปดพอตาน้อยเนาะ
ครับ
ตัวนี้สองหมื่นสี่
ครับ
ตัวเห็นตะท้ายนี่สองหมื่นหกเออลูก ที เอฟ สามหนึ่งอันนี้ลูกอันดามันโอเค เอาเดี๋ยวไปถ่ายให้ดู นี่ครับลูกอันดามันครับเด้อเนี่ย
อ๋อบ่มันแท้เลย
นี่ครับ ตัวเมียลูกเจ้าอันดามันนี่ครับปือลึง หนังหนาๆครับนี่ ตัวนี้เราห้องไว้แม่ลูกครับสองหมื่นสี่พันครับต่อรองได้อีกครับเจ้าของห้อยตาน้อยครับ ตัวนี้สองหมื่นหกลูกเจ้า เค เอฟ สามหนึ่งครับตัวเมียเหมือนกันครับผม แม่ลูกลูกตัวเมีย ของห้อยตาน้อยนะครับเด้อโทรหาเราครับผม ครับเบิ่งรายละเอียดชัดๆครับผม อยากได้รายละเอียดชัดเจนยังไงก็โทรหาเรานะครับเด้อตามเบอร์โทรศัพท์ของในห้อยตาน้อยเพื่อนให้ไว้นะครับผม ครับมาพ่อคอกให้มาดให้มาดได้แม่ลูกมาเนาะให้มาดเนาะ ให้มาดเปิดเท่าไหร่เนี่ยเอา
อะไรครับ
เปิดเท่าไหร่เนี่ยแม่ลูกเนี่ย
เปิดไว้กับเปิดไว้สิบเก้าห้าร้อยคนละครับ
เปิดสิบเก้าห้าร้อยเนาะมีมองเอาอยู่เนาะต่อรองได้อีกเนาะ
โอ้แต่แม่ผมก็ขายแล้ว
ครับผมต่อได้หลายลูกตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้ตัวแม่น่ะ อืมลูกตัวผู้ หมื่นเก้าห้าร้อยเนาะเอาเนี่ยครับไทยละเอียดในเบื้องหางยาวเรื่องนี่เนาะห้อยเนาะ
แม่ลูก
เนี่ย
โอ้มันผอมกับผอมครับ ว่าลูกแรกของเราก็ชื่อคนเอาไว้เนาะ
ของห้อยมาดครับผม ลูกตัวผู้ตัวแม่นะพ่อขน้อง
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้
เพื่อนให้เพื่อนให้หมื่นหกพันห้าร้อยประขายเดียว
ขอโทษนะครับ เพิ่นให้มือถกพันห้าร้อยแล้ว อืม
เจ็ดห้าร้อยมองขายเลยขั้นตัว
อืม ติดติดติดกันอยู่พันหนึ่ง
อยู่กันอยู่พันหนึ่งละ
อืม
ขาดทุนไปขาย
อืมเอาบอกเบอร์นะพ่อขน้อง
ศูนย์เก้าสามห้าห้าหนึ่งสองหกสามหนึ่งครับ
ครับ ศูนย์เก้าสามห้าห้าหนึ่งสองหกสามหนึ่งพ่อขนองเนาะเอาครับตัวหาเราครับหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
ครับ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  ครับมองขายเลย
มองขายแต่เราห้องไว้หมื่นเก้าพันห้าร้อยเมื่อกี้เนี่ย
ครับ ครับขายอยู่บหลายบาทหรอก
เออแต่มองขายหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยละมาเอาเลย
ครับ มองเอาเลยครับประเทศนี้
อืมรับเงินกันเลย
ครับตามนั้นบ่ทันขาย
อืม อ่าเนี่ยนี่ครับ
ขันที่ตรงขันเดียวกันก็ว่าไปส่งได้
เออบุกเก่ากับไว้ตรงได้
ออกกันตอนนั้นคนต่อลงมาแล้วหัวน่ะ
เออต่อมาแล้วต่อไปให้แล้วเรียบร้อยหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
ครับคนต่อไปเรียบร้อยแล้ว
บังเอาบังซื้อตัดสินใจมาเลยเนาะนะห้อยเนาะครับผม
หลายกูกาแฟละออกกาแฟกันเท่านั้นละ
ครับผมเอานี่ลูกเขาครับนาดี
ยังก็ เย่ เริ่มมาหาจากงูเหลี่ยม
ก็ได้แม่ลูก
โอ้เจ้าเพิ่นสิบเจ็ดห้าร้อยมาเพิ่นในหกพันห้ามันขายไปได้
อืม สามสี่สวัสดีครับห้อยเล็กครับ ห้อยเล็กเพื่อพ่อกันอยู่ที่ตลาดนัดบ้าน
ป้าไอตลาดหนองบัวจัตุรัสครับ
ครับบ้านหนองหนองบัวใหญ่เนาะ
ครับหนองบัวใหญ่จัตุรัส
ห้อยเล็กได้มาสองโคม
ครับแม่ลูกครับ
เอาโคมขาวนี่เป็นลูกตัวผู้ตัวแม่เนี่ย
ลูกผู้หมดครับ
ลูกผู้หมดเลยโคมขาวนี่ก็ลูกผู้เนาะ
ครับผม
แม่ก็ทับยาง
แม่ แต่ยังไม่ทันได้ทับนะครับ
อืม เอาอันตัวขาวนี่เท่าไหร่แม่ลูกขาวเนี่ย
แม่แม่ลูกขาวว่าไว้หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
หมื่นเจ็ดพันเนาะนี่กำลังกินนมอยู่นี่เนาะลูกเขาเนาะเอาเดี๋ยวดูลูกทีนี้มานี่มานี่มาดูลูกเขาบี้นี่แม่เขาบี้สีแดงๆนี่เดี๋ยว
ครับผม แม่แดงก็หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเหมือนกันครับ
เหมือนกันลูกผู้เหมือนกันเนาะเรียกเอาครับผม
ครับผม ราคาเดียวกันครับ
หมื่นเจ็ดพันเหมือนกัน
ไม่มีตำหนิครับ
อืมเป็นลูกที่เท่าไหร่เนาะลูกเขาเนี่ย
หัวลูกแรกครับ
งอลูกแรกหมดเลยทั้งสองทั้งสองคู่เนาะ
ครับผม ครับ
เอาเอาน้อยบอกบอกเบอร์เนี้ย
ศูนย์เก้าสามห้าสามเก้าสี่ห้าสี่แปดครับ
ครับ ครับ ห้อยเล็กเนาะเอาห้อยเล็กขอบคุณครับผม
ครับ สนใจติดต่อมาได้ครับ
ครับเดี๋ยวถ่ายรายละเอียดเนาะแข้งขาดีเนาะห้อยเล็กเนาะนี่กินนมของแท้เลยนี่เนาะ
ราคาดีครับ ครับ
โอ้สีเล็กมาสายกันได้ทายทับน้ำมูอยู่เนาะ
อืมรออยู่รออยู่เอ้าลูกลูก
พี่ก็รอ
ลูกสีนวลสีนวลตัวเนี่ยฮะ
ครับ
สีนวลตัวเนี่ยเนาะ
ครับ
สีนวลนวลเนี่ยตัวเนี่ยเนาะ
ครับ อันนี้คอลายครับ
หมื่น อันนี้คอลายหมื่นเท่าไหร่นะหมื่น
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
หมื่นเจ็ดพันทั้งสองโคมเลยเนาะ
ครับผม
เป็นราคารองเนี่ยใช่ไหม
ครับผมต่อได้อีกครับ
เออต่อได้เยอะเนี่ย
แม่ละสิบเจ็ดห้าร้อย
อืมสิบเจ็ดห้า เอาให้เล็กขอได้ขายได้ให้เล็กเด้อครับผม
ครับผมครับขอบคุณครับ
ครับมันนี่ก็ให้เล็กมาปิดคลิปแล้ว
ครับ
กับที่กลับบ้านแล้วเด้อวัตนี่พี่น้องเอ้ยครับฝากจบคลิป ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้ไว้ซ้ำนี้ครับอยู่ตลาดนัดบ้านหนองบัวใหญ่ครับมื้ออื่นพ่อกันอยู่ตลาดนัดบ้านข่าวเอ้ยบ้านน้าฝ่ายเนาะ
ครับ
ครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
ครับ